สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก็มาเจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับในวันนี้ครับ กับคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโปรแกรมเด็ดๆที่มีมาฝากกันนั้น ผมก็จะมี หก คู่โดนๆ ที่จะเป็นเกมในลีกหลักๆทั้งหมด หก เกม แต่ในวันนี้ครับ ผมก็จะขอไปเน้นที่เกมพรีเมียร์ลีกซะเป็นส่วนใหญ่ โดยในคู่ไฮไลท์หลักก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีและกับเกมในนัดนี้เรามาตามดูกันครับว่าหลังจบเกมแล้วทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลดความห่างของคะแนนของพวกเขากับจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลได้หรือไม่นั้น เรามาตามลุ้นกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับ เราไปสรุปผลของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนสำหรับแนวทางในค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่ากลับมาแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ แต่ก็น่าเสียดายเช่นกันที่ในคู่ของทางด้าน บี อาร์ เอล เอง ก็พลาดเป้าไปเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นครับ ส่วนอีก สี่ คู่ที่เหลือก็เข้าเป้าไปทั้งแนวทางและกับสกอร์ที่ให้ไปทั้ง สี่ คู่เลยครับ ซึ่งเกมคู่แรกนัดนี้ครับเจ้าถิ่นกระทิงหินโตริโนก็สามารถเปิดรังเอาชนะเลเช่ไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ซึ่งในการเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนัดนี้ ก็ทำให้พวกเขาทำสถิติเก็บชัยชนะจากเลเช่มาได้เป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วครับ ซึ่งสำหรับแนวทางในคู่นี้ก็เข้าเป้าไปแบบจุกๆ เปิดหัวไปกันก่อนกับคู่แรกครับ คู่ที่สองแวร์เดอร์เบเมนก็สามารถบุกไปเอาชนะทางด้านโคโลนมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับแนวทางของเราในคู่นี้ครับ ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบใสๆอีกหนึ่งคู่ คู่ต่อมาโอลิมปิกลียงก็ลงมาเป็นยิงในเกมนัดนี้ครับ ซึ่งพวกเขาก็มาได้ประตูชัยจากแดนกลางชาวเบลเยียมอย่างโอเรียวมองกาล่า ซึ่งในนัดนี้กับแนวทางของเราก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบใสๆจุกๆไปอีกหนึ่งคู่เช่นเคย และเกมคู่สุดท้ายครับ เจ้าถิ่นทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานก็โชว์ฟอร์มโหดเหมือนไปโกรธใครมา โดยการเปิดรังเอาชนะบ๊วยของตารางอย่างซาแลนิตาน่าไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ก็จึงทำให้แนวทางของเราในคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดกินอิ่มกันเต็มที่ไปแบบจุกๆ ทั้งกับแนวทางและกับสกอร์ที่ศุภชัยได้ทำนายเอาไว้เลยนะครับ และสำหรับเกมทั้ง หก คู่ที่มีมาฝากกันในวันนี้ครับ เกมคู่แรกครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล คู่ที่สองไฮเดนเฮลจะพบกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่น เกมคู่ที่สามเบอร์ดี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของอาร์เซนอล คู่ที่สี่สเปอร์จะพบกับวูลแฮมป์ตัน คู่ที่ห้าเวโรนาจะเปิดรังรับการมาเยือนของยูเวนตุส และกับเกมคู่ไฮไลท์ของวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของเชลซี และก่อนที่เราจะฟังแนวทางกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับทางช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับ เรามาเปิดหัวกันก่อนกับเกมคู่แรกครับ โดยในเกมนี้เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกับราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูก ซึ่งถ้าเรามาดูผลงาน head to head ในการเจอกันใน ห้า ครั้งที่ผ่านมา เชื่อหรือไม่ครับว่าจากเกมที่ได้เล่นในรังของทางฝั่งเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดใน สอง เกม ทางฝั่งทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาก็ไม่เคยบุกมาเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปได้เลย ผลงานที่ดีที่สุดก็ทำได้เพียงแค่แบ่งแต้มกันไปในการเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้น ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานจาก ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง เกม จากการเปิดรังเอาชนะทางด้าน Nottingham Forest ไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อสอง และกับเกมนัดที่ผ่านมาครับ ที่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านวูลแฮมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์โดยที่ผลงานกับเกมในรังนัดล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดก็เปิดรังพ่ายกับทางด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งสำหรับผลงานของทางฝั่งจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม เกม จากการเอาชนะทางด้านนอริชเชลซี และกับเบอร์ลี่ไปในเกมนัดล่าสุด โดยที่ในผลงานเกมนัดเยือนนัดล่าสุดนั้น พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง จึงทำให้ในผลงานภาพรวมนั้นก็เก็บชัยชนะมาได้ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้มาอีกหนึ่งเกมครับ แต่กับผลงานในเกมนัดเยือนในตอนนี้ พวกเขาก็สะดุดแพ้และเสมอกันมา สอง เกมติดต่อกันมาแล้วครับ ซึ่งจากราคาไม้กั้นที่เปิดมาอยู่ในตอนนี้กับเรทแฮนดิแคปที่ราคา หนึ่ง ลูก และถ้าเราจะมาเปรียบเทียบจากสถิติผลงานการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังแล้ว ทั้ง สอง ทีมก็มีผลงานการเก็บกินราคาทำกำไรจากราคานี้ไปได้ สอง เกมเท่ากันเลยนะครับ แต่ก็จะเป็นทางฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับที่ สาม เกมที่เหลือ พวกเขาก็ไม่เคยเจ๊งกับราคานี้ไปเลย แต่เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับที่พวกเขาก็เจ๊งกับราคานี้ไปได้ด้วยกัน สอง เกมจาก ห้า เกมที่ผ่านมา เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกม และ line up สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สอง ทีมในตอนนี้กันก่อนครับ ซึ่งทางฝั่งเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดในนัดนี้ พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานริโก้เฮนรี่ เควินสจวตโจชัวดาซิวา ไบรอันเอมโบโม และอารอนฮิกกี้ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมในนัดนี้ ก็คาดว่ากุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์จะจัดให้ทีมมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยที่บรรดา ห้า แผงกองกลางในวันนี้จะส่งทางด้านเซกิโอ เรเกลอน โรเออร์สเลฟ วิทาลี จาเนล มาเชียส เจนเซน และคริสเตียน นอร์การ์ดลงสนามออกซ้ายเป็นตัวจริง โดยที่คู่กองหน้าในวันนี้จะเป็นหน้าที่ของนีล โมเป และอีวานโทนี่ ส่วนในทางด้านฝั่งทีมเยือนครับ ในเกมนัดนี้กุนซืออย่างเจคล็อปก็จะไม่สามารถใช้งานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เทียโก คันทารา เซฟาน ไบเซติช โจเอล มาติฟ โดมินิก สโบสไล และเบนโดก ซึ่งในเกมนี้พวกเขาก็น่าจะมาในแผนเก่ง สี่ สาม สาม โดยที่ สามประสานในแดนกลางนั้นจะเป็นทางด้าน วาตารุ เอนโด อเล็กซิส แม็กอาลิเซอร์ และเคอร์ติส โจน โดยที่ สามประสานในแดนหน้านั้น พวกเขาก็จะส่งตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม โดยปีกซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านลุยดิอาส และเดียโกโจตา โดยในส่วนของซูน่าตัวเป้าในนัดนี้ก็ยังคงใช้งานทางด้าน ดาวิน นูเนส ออกซ้ายเป็นตัวจริงลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ กับราคาไม้กั้นในคู่นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ทั้งสองทีมก็แทบจะมีอัตราการจ่ายที่เท่ากัน ซึ่งทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับก็ได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด และกับกระแสและทิศทางของทางฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเช่นกันครับ ที่พวกเขาก็ได้มีการปรับตัวลดลงของในส่วนอัตราการจ่ายผลตอบแทนที่มากกว่า และสำหรับในกระแสที่ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็น่าจะมาจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองนั่นแหละครับ ที่กับผลงานในสองเกมหลัง พวกเขาก็มีสะดุดเสมอและแพ้มาอย่างละหนึ่งเกม แถมยังไม่พอครับ เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดก็เพิ่งจะโชว์ผลงานที่ดี ด้วยการไปบุกเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันมาได้อีกด้วย แต่ถึงยังไงก็ตามครับ แม้ว่าในสองเกมที่ผ่านมาทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลอาจจะมีสะดุดมา แต่มันก็เป็นเกมที่พวกเขาต้องบุกไปเยือนทีมแกร่งในเกรดเดียวกันอย่างอาร์เซนอล ซึ่งในนัดนี้ถ้าพวกเขาเกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมามีคะแนนแซงนำไปเป็นจ่าฝูงแทนพวกเขาได้ และถ้าเรามาดูจากการวางตัวผู้เล่นมาในเกมนัดนี้ แม้อาจจะมีการขาดหายไปของตัวผู้เล่นหลักๆอยู่บ้าง แต่ด้วยผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านที่ยังคงผีเข้าผีออก นัดนี้หงแดงลิเวอร์พูลก็น่าจะบุกมาเน้นเบียดเอาชนะทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดไปได้ครับ กับการชี้ชัดอยู่หงแดงทะแยงยิง คู่ที่ สอง ครับ กับศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งในนัดนี้ไฮเดนเฮลจะเปิดรังรับการเยือนของจ่าฝูงเลเวอร์คูเซ่นกับราคาไมก้าในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง ซึ่งผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นไฮเดนเฮลในตอนนี้ ก็ถือว่าพวกเขาเป็นทีมจอมเสมอในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาไฮเดนเฮลก็เก็บชัยชนะมาได้จากทางด้านแวร์เดอร์เบเมนในเกมนัดล่าสุดเท่านั้น โดยที่ผลงานก่อนหน้า สี่ เกมก็ยังเสมอมาทั้งหมดทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมในรังหรือเกมนอกรัง และสถิติที่สำคัญของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ก็คือ พวกเขาก็ยังเป็นทีมที่ทำกำไรให้นักลงทุนไม่ได้ถึง สิบ เกมติดต่อกันแล้วครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งจ่าฝูงผู้มาเยือนในเกมนัดนี้ ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็มีหลุดเสมอให้กับทางด้านมึนเช่นกันบากในเกมในรังไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงานในช่วง สอง เกมที่ผ่านมา ก็เปิดรังเอาชนะมาได้ทั้งม้าขาวสตุ๊ตการ์ทและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยที่ในเกมนัดเยือนนัดล่าสุดครับ พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านดาร์มสตัดมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์สำหรับผลงานสถิติ head to head ของทั้ง สอง ทีมเวลาที่เจอกัน ทั้งคู่ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะบ้านใครบ้านมันไปทีมละหนึ่งเกมครับ โดยที่ผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นก็เปิดรังเอาชนะทางด้านไฮเดนเฮลมาได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งกับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นไฮเดนเฮลนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานโทมัสเคเลอร์ มานูนโทมัสบุช เอริดอนเจนาร์ดและเดนิสโทบาล่าส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างแฟรงค์ชมิดก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ สามประสานมิดฟิลด์แดนบนตัวทำเกมในวันนี้ พวกเขาก็จะส่งทางด้านมาวินพิริงเกอร์ เอเรนเดงซี่ แยนนิคลาสเบเทอร์ โดยที่จะมีศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างทีมไคลสตีน ออกสตาร์ทลงสนามเป็นตัวจริงคอยล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับ นัดนี้กุนซืออย่างทางด้านชาบี้อลอนโซก็จะหมดสิทธิ์ใช้งาน ตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ แต่ทั้ง สาม รายนั้นก็เป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมทั้งหมดครับ ซึ่งก็จะมีทางด้านวิกเตอร์โบนิเฟส เอเซเกลปลาซิออส และอาตู ส่วนในการจัดทัพครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่ สี่ ประสานมิดฟิลด์ในแดนกลางนั้นก็จะส่งทางด้าน เจเรมี่ฟิมปง อเดฮาโดกิมาโด โรเบิร์ตอันดิช และกรานิตชากา โดยที่จะมี สอง หน้าต่ำตัวทำเกมอย่างโจนาสฮอฟมัน ฟอเรียนเวตและก็จะมีบอค่าอิเกลเซียส ที่จะคอยเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ กับราคาไมก้าในเกมคู่นี้ก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาไปอยู่ที่ราคา หนึ่งลูกครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่กับราคาที่ไหลขึ้นมาแบบนี้ ทั้ง สอง ทีมก็กลับได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่ออกมาพอๆกัน ส่วนในกระแสและทิศทางในทางฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ทิศทางที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับ ที่พวกเขาก็มีการปรับลดลงของผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่ในตอนนี้ ซึ่งถ้าเรามาดูจากเรทราคาที่ค่าน้ำออกมาในราคาที่ หนึ่งลูกครึ่ง ในมุมมองของผม ผมก็ยังคงมองว่าในเกมนั้นนี้ครับก็มีสิทธิ์ที่ทางฝั่งทีมเยือนจะบุกมาชนะทางด้านเจ้าถิ่นไฮเดนเฮลไปได้เพียงแค่ระยะความห่างแค่หนึ่งประตูเท่านั้น ก็พอแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอาจจะมีผลงานที่เป็นรองอยู่ก็จริง แต่กับผลงานในเกมในรังของพวกเขาก็มีเพียงไม่กี่เกมครับที่พวกเขาจะพลาดท่าแพ้ในรังและเสียประตูเกินกว่าระยะห่างสองประตูขึ้นไป ซึ่งก็จึงทำให้ในการคาดการณ์ในคู่นี้ ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นน่าจะบุกมาเบียดเอาชนะทางด้านเจ้าถิ่นไฮเดนเฮลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและในเกมนัดนี้กับการชี้ชัดไฮเดนเฮลเด่นกว่า เกมคู่ที่ สาม ครับเราก็จะมาอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเจ้าถิ่นเบอร์ลี่จะเปิดรังต้อนรับการเยือนของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งสำหรับผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้ ทั้งคู่ก็มีผลงานที่แตกต่างกันอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอันดับในตารางคะแนน หรือแม้กระทั่งผลงานปัจจุบันในช่วงที่ผ่านๆมา และยิ่งกับผลงานในการเจอกันใน สิบ ครั้งที่ผ่านมา ทางฝั่งอาร์เซนอลก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านเบอร์ลี่ไปได้ถึง หก เกม โดยที่ทางฝั่งเบอร์ลี่เองก็สามารถเอาชนะทางด้านอาร์เซนอลไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แต่กับผลงานในการทำเงินทำกำไรในการเจอกันเบอร์ลี่ก็ยังเป็นฝ่ายที่ทำกำไรได้จากเกมที่เจอกับอาร์เซนอลไปได้ถึง ห้า เกมครับ โดยก็ปล่อยให้ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลทำกำไรจากเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ไปได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในรังของทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ในตอนนี้ สอง เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็เสมอกับทางด้านลูตันทาวน์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและกับผลงานในเกมนัดล่าสุดครับพวกเขาก็เปิดรังเสมอกับทางด้านฟูลแลมมาเช่นกันด้วยสกอร์สองประตูต่อสองจึงทำให้ในผลงานเฉพาะภาพรวมเกมในรังเหย้าของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองและแพ้ไปอีกสองเกมครับโดยที่ก็ยิงไปแล้วแปดประตูและก็เสียไปอีกเจ็ดประตูเช่นกันส่วนผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งอาร์เซนอลสองเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งโดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดก็บุกไปถล่มทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมมาได้ด้วยสกอร์หกประตูศูนย์จึงทำให้ในผลงานภาพรวมก็เก็บชัยชนะไปได้สองเกมเสมอสองแล้วแพ้กับฟูลแลมไปอีกหนึ่งเกมครับโดยที่ในตอนนี้พวกเขาก็ยิงไปได้สิบเอ็ดและเสียไปอีกห้าประตูสำหรับความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมในตอนนี้ครับทางด้านเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ในการคุมทีมของทางด้านแวงซองกอปานีในนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานนาธานเรดมอนลูก้าโคโลโชจอร์แดนเบเยอร์และชาลีเทเลอร์โดยที่ในเกมนัดนี้ก็คาดการณ์ว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยที่แผงมิดฟิลด์ทั้งสี่รายก็จะยังคงใช้งานทางด้านวิลสันโอโดเบิร์ตจอชบราวฮิลแซนเดอร์เบิร์กและอารอนแรมซี่โดยที่ก็จะมีคู่ศูนย์หน้าในเกมนัดนี้อย่างเซกิอัมดูนีและดาวิดราโตรโฟฟาน่าที่จะได้คงคู่กันล่าตาข่ายเกมนัดนี้ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานโทมัสปาเตจูเลียนชิเบอร์กราเบียลเชซุสฟาบิโอวิเอราเอมิลสมิธโลและโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกซึ่งในเกมนัดนี้ครับทางด้านกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่สามประสานแดนกลางในวันนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้เล่นชุดเดิมที่เอาชนะทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมมาได้โดยก็จะมีมาร์ตินโอเดกาดดีแคนไรท์และคลายฮาแวตโดยที่สามตัวลูกในแดนหน้าก็จะส่งทางด้านบุคโยซาก้ากราเบียลมาติเดลี่และเรอันโดทอซากับราคาไมก้าในคู่นี้ก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาจากที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งปรับมาเป็นราคาที่หนึ่งลูกครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลก็ยังเป็นทีมที่ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่าและกับกระแสและทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็ยังมีกระแสที่ได้เอียงไปในทางฝั่งเจ้าถิ่นทั้งหมดครับซึ่งจากในมุมมองของผมเองก็ยังคงเห็นด้วยกับกระแสและทิศทางในตอนนี้เพราะผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่พวกเขาก็ยังคงคลำหาชัยชนะยังไม่เจอมาตลอดในช่วงเจ็ดเกมที่ผ่านมา ซึ่งผลงานนั้นก็ยังสวนทางกับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลครับที่ในตอนนี้ก็เป็นสี่เกมมาแล้วที่พวกเขาก็เอาชนะมาได้ตลอดแถมยังไม่พอก็ยังกดประตูไปได้ถึงสิบสี่ประตูและก็ยังสามารถเก็บคลีนชีตมาได้อีกสองเกมอีกดังนั้นในเกมคู่นี้ครับผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลน่าจะมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยชนะได้มากกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ในตอนนี้และกับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ครับผมก็ให้จบไปที่สกอร์สามประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนัดนี้นอนมาครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่สี่ครับซึ่งเกมในนัดนี้ไก่เดือยทองสเปอร์จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของทัพหมาป่าวูแฮมตันกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์แล้วผลงานในเกมภาพรวมของพวกเขาในตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับโดยก็จะมีเกมที่เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองเกมจากห้าเกมหลังสุดเท่านั้นแต่พอกลับมาดูผลงานเฉพาะเกมในรังแล้วห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็มีเกมที่เปิดรังแพ้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนผลงานที่เหลือก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสี่เกมโดยที่ในเกมนัดล่าสุดพวกเขาก็เปิดรังเอาชนะทางด้านไบรตันไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองเกมเช่นกันครับและที่สำคัญในสองเกมนั้นก็ยังเป็นเกมนัดเยือนของพวกเขาทั้งคู่ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมในเกมนัดเยือนของทางฝั่งวูฟแฮมตันแล้วจากผลงานในห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับแถมยังไม่พอก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามเกมโดยที่ในเกมนัดล่าสุดวูฟแฮมตันก็บุกไปเอาชนะทางด้านเชลซีมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองสำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นไก่เดือยทองสเปอร์พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านไรอันเซซิยง มานอโซโลมอนและอัลไฟไวแมนส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ครับทางด้านกุนซืออย่างอาเก้บอสเตโกคูก็จะจัดทัพให้ทุกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะส่งตัวผู้เล่นชุดเต็มที่พร้อมที่สุดลงสนามในเกมนัดนี้โดยที่ในคู่แดนกลางตัวรับนั้นจะส่งทางด้านอีฟบิสซูมายืนคู่กับทางด้านปาฟซาโดยที่จะมีสามตัวรุกอย่างซอนเฮอร์มินเดยันครูเซฟสกี้และเจมส์แมดิสันที่จะคอยเป็นตัวบัญชาเกมในนัดนี้ซึ่งก็จะมีศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างริชาร์ลิซอนที่จะได้ล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ครับส่วนทางด้านฝั่งฝั่งทีมเยือนวูลแฮมตันนั้นในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของมาติอุสคุนยาแนวรุกชาวบราซิลที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่บริเวณกล้ามเนื้อครับส่วนในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างแกรี่โอนิลก็จะจัดทัพให้ทุกทีมมาในระบบ สาม สี่ สาม โดยที่แผงกองกลางสี่ลายนั้นก็จะส่งทางด้านเนลสันเซเมโดมาริโอเลมิน่าเจาโกเมสและไรอันอิตนูรีโดยที่จะมีสามประสานในแดนหน้าอย่างปาโบซาราเบียชองริกเดอร์เบลกาดและเปโดเนโตที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคอยล่าตะข่ายเกมนัดนี้ครับกับไมกันในคู่นี้ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับโดยที่จากราคาที่เปิดมาให้นั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์ที่พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุด จุดแปดหก และถ้าเราจะมาดูในส่วนของกระแสและทิศทางของทางฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมานั้นก็ยังได้เอียงไปในทางฝั่งทีมเยือนมากกว่า ซึ่งจากกระแสที่ได้มามันก็ยังคงสอดคล้องกับมุมมองของผมเองครับ เพราะจากผลงานที่ผ่านมาของสเปอร์ ผมก็ยังคงมองว่าผลงานของพวกเขาในตอนนี้มันก็ยังคงไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอเท่าไหร่ และในนั้นนี้เองครับยังต้องมาเจอกับทางด้านวูลแฮมตันที่ผลงานในช่วงหลังๆก็มักจะทำผลงานกับเกมนอกรังได้ดีกว่าผลงานกับเกมในรังของตัวของพวกเขาซะอีก และยิ่งกับการเจอกันในรังของสเปอร์ในนัดที่ผ่านๆมา แม้ว่าสเปอร์จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก็จริงครับ แต่ส่วนใหญ่พวกเขาก็มักจะยิงไม่ผ่านกับแผงไม้กั้นที่ให้ไปครับ และด้วยกับราคาที่ยังมีเปิดมาให้ในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งอีก นัดนี้ผมจึงขออิงทางฝั่งทีมเยือนวูลแฮมตันในราคาที่เป็นรองที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ เพราะผมก็ยังคงมองว่าในเกมนัดนี้ พวกเขาทั้งคู่อาจจะจบลงด้วยผลเสมอกันไปครับ หรือถ้าทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์จะเอาชนะไปได้นั้น กับไม้กั้นที่ราคาหนึ่งลูก ผมก็ยังคงมองว่าแพงไป และเกมในนัดนี้กับการชี้ชัดอยู่วูฟบุกมาฉุดชัยครับ คู่ที่ ห้า ครับ กับศึกเกาโซซีเรียอาอิตาลี โดยเวโรนาจะเปิดรังรับการมาเยือนของทัพมาลายยูเวนตุส กับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูก ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานการกินเลทราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังที่ราคาครึ่งควบลูกแล้ว ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสครับที่พวกเขามักจะทำได้ดีกว่า เพราะจากสถิติที่ผ่านมา ห้า ครั้งหลังที่ยูเวนตุสได้เล่นเป็นเกมเยือนและถูกยกให้เหนือกว่าที่ราคาครึ่งควบลูก พวกเขาก็ทำกำไรจากราคานี้ไปได้ถึง สี่ เกมครับ แต่กลับกันครับถ้าเวโรนาได้เล่นในฐานะเจ้าถิ่น และเป็นรองที่ราคาครึ่งควบลูก พวกเขาก็ไม่สามารถทำกำไรจากราคานี้ไปได้เลย ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสเองในตอนนี้ สอง เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังแพ้ทั้งอินเตอร์มิลานและอูดิเนเซ่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาทั้งสองเกมครับ จึงทำให้พวกเขาถูกทางด้านอินเตอร์มิลานทำคะแนนหนีห่างออกไปแล้วถึง เจ็ด คะแนน โดยที่ณเวลานี้อินเตอร์มิลานก็ยังคงไม่ได้แข่งกับทางด้านซาแลนิตาน่าเลย ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเวโรนาในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็สามารถเอาชนะเอโปลีไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ส่วนผลงานที่เหลือก็มีเสมอไป สอง เกม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดก็บุกไปแบ่งแต้มกับทางด้านมอนซ่ามาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างครับ ซึ่งในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นเวโรนาพวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของฮวนมานูเอลครูซศูนย์หน้าชาวอาร์เจนไตน์ที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ โดยที่ในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างมาโกโบรินีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ใน สาม เกมรุกพวกเขาก็ส่งทางด้านดาโกลาโซวิช โทมัสลูสลอฟ และไมเคิลฟอโรนาโชที่จะได้เป็น สาม ประสานในตัวปั้นเกม โดยที่ในนัดนี้พวกเขาก็ส่งทางด้านศูนย์หน้าอย่างไทนี่นอสลิน หัวหอกชาวฮอลแลนด์ ลงสนามออกซ้ายเป็นตัวจริงคอยล่าตะข่ายเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพมาลายูเวนตุสนั้น ในเกมนัดนี้ผู้เล่นที่ยังคงติดโทษแบนอยู่นอกเหนือจากทางด้านพอล ป็อกบา และนิโคโลฟาโจลีแล้ว พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านกิลสันเบแมร์ปราการหลังตัวหลักของทีม ที่ยังคงติดโทษแบนอยู่เช่นกัน ส่วนในรายของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้น ก็จะเป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมทั้งสามรายครับ ซึ่งก็จะมีทางด้านมอยเซคีน มาเตียเดชิโอ และมาเตียเปริน โดยที่ทางด้านกุนซืออย่างมาซิมิเลียโนอาเลกี ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สาม ม ห้า สอง โดยที่โดยที่ สาม แกนหลักในแดนกลางนั้น ในนัดนี้ก็จะมีทางด้านเวสตันแมคเคนนี่ อาเดียนราวิโอ และมานูเอลโลคาเตลลี่ที่จะได้ลงสนามร่วมเล่นกันอย่างพร้อมเพรียงครับ โดยที่คู่ศูนย์หน้าในนัดนี้พวกเขาจะเลือกใช้อาคาดิอุสมิลิกยืนคู่กับทางด้านเฟเดริโกเคียซาสำหรับไม้กั้นที่ออกมาก็ยังคงอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสนั้น พวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่มีอัตราการจ่ายที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า แต่กับกระแสและทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมานั้นก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนาและในราคาเสมอกันที่ก็ได้มีการปรับตัวลงมา ซึ่งจากกระแสที่ออกมาแบบนี้ครับ ในมุมมองของผมก็ยังคงเห็นด้วยกับกระแสที่ออกมา เพราะจากผลงานในเกมที่ทางด้านยูเวนตุสต้องออกมาเยือนทางด้านเวโรนาทีไร พวกเขาก็มักจะมีผลงานที่ไม่ค่อยดีเลยตลอดในช่วง เก้า เกมที่ผ่านมา เพราะถึงแม้ว่าบางเกมที่พวกเขาจะเอาชนะไปได้ก็จริง แต่ส่วนใหญ่พวกเขานั้นก็จะไม่ค่อยยิงผ่านกำแพงไม้กั้นไปได้เท่าไหร่ครับ และยิ่งในตอนนี้ผลงานใน สาม เกมหลังของทางด้านยูเวนตุสก็ยังคงออกอาการสะดุดให้เห็นอีกด้วย ดูๆแล้วในเกมนัดนี้ ผมก็คาดว่าคู่นี้น่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันไปมากกว่า และกับราคาที่เปิดมาก็มีให้เลือกจิ้ม ผมขออิงไปในราคาที่เวโรนาเป็นรองทีมเยือนเป็นในราคาที่หนึ่งลูก มันก็น่าจะทำให้เกมนัดนี้เจ้าถิ่นเวโรนามีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากกว่าครับ กับการชี้ชัดอยู่เวโรนาพาวินครับ มาถึงไฮไลท์คู่ที่ หก ครับ สำหรับคู่นี้ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามอิทิฮัดรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี กับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งลูกครึ่งสำหรับผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ ผลงานในช่วงหลังๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาทางฝั่งเชลซีก็ไม่เคยสามารถเอาชนะทางด้านเจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้เลยครับ และผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า โดยที่ผลงานในการเจอกันครั้งหลังสุดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเชลซีก็เปิดรังเสมอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สี่ สำหรับในส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด ห้า เกมเลยครับ ซึ่งกับผลงานในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะทางด้านโคเปเฮเกนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยที่พวกเขานะครับก็สามารถยิงไปได้ สิบสอง ประตูและเสียไปเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น และแถมในตอนนี้ก็ยังมีเกมที่สามารถเก็บ clean sheet ไปได้ถึงอีก สอง เกมครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเอง ผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาจะมีเพียงแค่ สอง นัดหลังสุดเท่านั้นครับที่พวกเขาสามารถเอาชนะทางด้านคู่แข่งไปได้ โดยการที่พวกเขาบุกไปเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่าในเกม เอฟเอคัพมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และกับในผลงานเกมนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง จึงทำให้ในผลงานภาพรวมที่ผ่านมาทัพสิงโตน้ำเงินครามก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ สอง เกมเสมอหนึ่งแล้วก็มีแพ้ไปอีก สอง เกมครับ โดยที่ผลงานในช่วง สี่ เกมหลัง พวกเขาก็โดนเจาะประตูต่ำๆไปนัดละ หนึ่งถึงสี่ ประตูในทุกๆเกม กับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นทัพเรือใบสีฟ้า ในนัดนี้พวกเขาก็น่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาเตโอโควาซิช จอสโกกวาดิโอน และแจ็คกิลิช ที่ทั้ง สาม รายนั้นก็ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างเป๊ปกวาดิโอลาก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง ส่วนคู่กองกลางตัวรับในวันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านจอห์นสโตนที่จะได้ลงสนามยืนประสานงานคู่กับทางด้านโรดี้ครับโดยที่จะมีแผงแนวรุกสี่ตัวซึ่งในวันนี้ก็จะสลับมาใช้งานจูเลียน อาวาเลส ฟิลโฟเดน แบร์นาโด ซิวา และเควิน เดบรอยโดยที่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านั้นก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของทางด้านเออร์ลิง เบลฮาลันเช่นเคยส่วนในทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนสิงโตน้ำมันครามเชลซีครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเวสลีย์ โฟฟาน่า เทียโก ซิวา โรมิโอ ราเวีย โรเบิร์ต ซานเชส ลีส เจม มาร์โคคูเรยา เลสลี่ อุโกชุกู คานี่ ชูอูเมกา และเบนอต เบเดชิลสำหรับการจัดแผนมาในเกมนัดนี้ครับทางด้านกุนซืออย่างมาริซิโอ โปเชติโนก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่คู่กองกลางตัวรับในวันนี้ก็จะส่งทางด้านเอนโซ เฟอร์นันเดสและมอยเซส ไคเซโดลงสนามเป็นตัวจริงโดยในสามตัวรุกก็จะคงเป็นหน้าที่ของโคพาเมอร์ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และคอนอร์ กาลาเกอร์โดยที่ในศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านนิโคลัส แจ็กสันที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและตะข่ายเกมนัดนี้ครับกับราคาไมก้าในคู่นี้ราคาที่เปิดให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งเท่าเดิมครับโดยที่กับกระแสในทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็ยังมีทิศทางและกระแสที่ได้เองมาหามากกว่าซึ่งถึงแม้ว่าราคาที่เปิดออกมาดูจะสูงไปสักหน่อยครับแต่กับผลงานกับเกมในรังนัดล่าสุดของเชลซีที่พวกเขาก็เพิ่งจะโดนทางด้านวูฟแฮมตันอัดคาถิ่นมามันก็น่าจะบ่งบอกถึงความเปื่อยยุ่ยของแนวรับของทางฝั่งทีมเยือนว่ามันห่วยแตกขนาดไหนและในช่วงนี้ครับกับการกลับมาของทางด้านเควินเดอบรอยและเออร์ลิง เบลฮารันมันก็ยิ่งทำให้แนวรุกของเจ้าถิ่นทรงประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไปได้อีกซึ่งการยิงประตูก็มีผลงานการการันตีดูได้จากห้าเกมหลังที่พวกเขาก็กดประตูใส่คู่แข่งรวมๆกันไปแล้วถึงสิบสองประตูและยิ่งในช่วงนี้ครับหมุดหมายสำคัญของทางด้านซิตี้ก็คือการต้องทำคะแนนไล่จี้จ่าฝูงให้ได้เข้าไปให้ใกล้ที่สุดอีกดูดูแล้วในนัดนี้เชลซีน่าจะรอดออกไปยากครับกับสกอร์ที่คาดผมก็ให้ซิตี้เปิดรังเอาชนะเชลซีไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์และในเกมนัดนี้กับการชี้ชัดเรือใบสีฟ้าคว้าสามคะแนนสำคัญครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับคู่แรกเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังพบกับทางด้านลิเวอร์พูลกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดไปในราคาครึ่งครบลูก คู่ที่สองไฮเดนเฮลจะเปิดรังรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นไฮเดนเฮลต่อทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นไปในราคาหนึ่งลูกครึ่ง คู่ที่สามเบิร์นลี่จะเปิดรังรับการมาเยือนของอาร์เซนอลกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ไปในราคาหนึ่งลูกครึ่ง คู่ที่สี่สเปอร์จะเปิดรังรับการมาเยือนของวูลแฮมตันซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนวูลแฮมตันลองทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์ไปในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง คู่ที่ห้าเวโรนาจะเปิดรังพบกับยูเวนตุสกับแนวทางของผมในคู่นี้เองครับผมก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนาลองทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสไปในราคาหนึ่งลูก คู่สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังพบกับเชลซีและกับแนวทางของผมในคู่นี้ครับก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อทางฝั่งทีมเยือนเชลซีไปอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ